แล้วกันนะครับ จะรบกวนอย่าลืมช่วยทำแบบสอบถามแบบประเมินด้วยนะครับ รู้สึกจะอยู่ในเอกสารที่แนบไปนะครับ และเมื่อทำประเมินเสร็จแล้วนะครับ รบกวนเอาไปยื่นให้ที่โต๊ะลงทะเบียนด้านหน้านะครับ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราจะมีหนังสือที่ระลึกโครงการเปิดโลกลานเกียร์นะครับ มอบให้นะครับ เรียกว่าเป็นโครงการที่เราต้องการที่จะใส่องค์ความรู้นะครับ ให้กับสังคมจริงๆนะครับผมลำดับต่อไปนะครับ คงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ร่วมสัมมนาหลายๆท่านนะครับ ถ้ามีประเด็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ ที่จะสอบถามนะครับ หรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้นะครับ เพราะว่านี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เรามีผู้เชี่ยวชาญทั้งสองด้านนะครับ ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะที่ดูทางด้านเทคนิค แล้วก็มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางด้านสังคมนะครับ ที่ ในขั้นต้นถ้าหลายๆท่านเห็นก็ตอนแรกนะครับ เราจัดนะเปิดโลกลานเกียร์คณะวิศวะเห็นไหมครับ ที่คณะรัฐศาสตร์ก็มีการประชุมร่วมกับ NGO ซึ่งมองทางด้านสังคมเป็นหลักนะครับ ดังนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีด้วยนะครับ ที่เป็นการเริ่มบูรณาการระหว่างภาคที่มีการสร้างกับภาคที่ทางด้านสังคมนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ไม่ทราบมีไหมครับ ครับ เชิญครับ
อาจารย์ผมมีแนวคิดในเรื่อง เกี่ยวกับการแก้ปัญหาในเชิงลุ่มน้ำโขงครับเราน่าจะมีการ พัฒนาระบบสปริงเกอร์แบบที่อิสราเอลใช้กันนะครับในพื้นที่การเกษตรเนี่ยครับ เพียงแต่ว่าผมอาจจะเป็นวิศวกรที่จบใหม่ประสบการณ์ยังไม่มาก ผมถามอาจารย์ว่าถ้าเราจะมีการนำโปรเจกต์ของนักศึกษาที่เราทำในแต่ละปีอะ ที่เราเอาตั้งหัวข้อมาเนี่ยเอาทุนตรงเนี้ยมาใช้กับตรงเนี้ยพอจะเป็นไปได้ไหมครับ แบบระบบน้ำหยดอะไรประมาณเนี้ยครับเพราะว่าจริงๆผมมองคิดไว้หลายอย่างครับจากที่การที่ผมไปอยู่ภาคสนามมาเนี่ยผมเคยคิดมาแล้วว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำใต้ดินบริเวณรอบๆแนวลุ่มน้ำโขงด้วยซ้ำอะครับเพื่อใช้ในการเก็บน้ำใต้ดินไว้ อาจจะสร้างอยู่ในแนวถนนเลยเป็นคลองส่งน้ำใต้ดินอยู่ใต้ถนนถึงเวลาหน้าแล้งก็ทำเป็นวาล์วปิดเปิด ให้น้ำจ่ายน้ำลงไปในใต้ คลองชลประทานอีกทีหนึ่ง โดยใช้พลังงานด้านไฮดรอลิก ถ้าจำเป็นก็อาจจะมีการตั้งปั๊มน้ำขนาดใหญ่ ขึ้นมาช่วยอีกที ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแนวคิดที่ดีหรือไม่ เพราะว่าจากการสังเกตเนี่ย ถ้าเราสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้โดยไม่ไปเว้นพื้นที่ชาวบ้าน คือเราใช้พื้นที่ใต้ถนนเนี่ยเป็นคลองส่งน้ำใต้ดิน เพราะเวลาปกติชาวนาเขาจะมีเครื่องสูบน้ำเขาอยู่แล้วอะครับ อาจจะให้อาจารย์ช่วยวิจารณ์
ต้องเรียนเชิญอาจารย์ชัยยุทธครับ
ก็คงสั้นๆนะผมคิดว่าในเชิงวิธีการส่งน้ำการจัดการน้ำเนี่ยถ้าพูดถึงปัจจุบันจริงๆเทคโนโลยีพวกนี้เรามี นะประเด็นผมคิดว่าประเด็นหลักจริงๆคือเรื่องของความคุ้มทุนมากกว่า เป็นเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะคือเทคนิคในการนำน้ำจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ นะหรือการให้น้ำกับพืชเนี่ยจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยท้ายสุดจริงๆมันอยู่ที่ อยู่ที่คุ้มไหมที่จะทำ นะฮะถ้าเอาสปริงเกอร์นะไม่แน่นอนไม่มีใครเอาสปริงเกอร์มาหยดน้ำปลูกต้นข้าวแน่นอน ใช่ไหมหมายความว่าถ้าเราจะทำระบบสปริงเกอร์ก็หมายความว่าเรากำลังมองว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยเป็นพืชที่เป็น พืชที่ให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูงเป็นผลไม้เป็นอะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะตรงนี้ผมคิดว่า ประเด็นน่าจะอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็ในแง่ของพืชผลการเกษตรเนี่ยถ้าเรามองในภาพใหญ่เนี่ยจริงๆมันมีเรื่องของตลาดมีเรื่องของอะไร เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คือถ้าถามผมว่าเทคนิคเนี่ยถ้าเป็นจุดเล็กๆเนี่ยมันทำอะไรก็ได้ นะถ้าเราคิดว่าเรามีคุ้มทุนที่จะทำ นะแต่พอถ้าเราจะขยายตรงนี้ออกไปมันก็ต้องเริ่มมาดูแล้วว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยในเชิงของภูมิภาคยกตัวอย่างเรื่องข้าวเนี่ย นะอันนี้ผมนอกเรื่องไปนิดนึงนะให้เห็นว่าขณะนี้เราก็ทำเวียดนามก็ทำนะถ้าอ่านข่าวเมื่อเช้านี้เลย นะ บอกว่าราคาข้าวตก เมื่อเช้านี้เองนะนั่งรถขับรถมาเอ๊ะทำไมถึงตกบอกว่าเพราะอะไรเพราะว่าผลผลิตของเวียดนามข้าวเพิ่มขึ้น แค่นี้เองนะขณะเรากำลังพูดว่าเฮ้ยเรากำลังจะทำเทคนิคดูอะไรเรื่องของบ้านเราแต่ปรากฏว่าพอมาแตะเรื่องข้าวเนี่ยมันไม่ใช่เราตัดสินใจคนเดียวละ มันกลายเป็นว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นที่ เวียดนาม นะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคืออาจจะตอบไม่ตรงในเรื่องที่ถามแต่ผมเชื่อว่าในเรื่องเทคนิคนะถ้าคิดเรื่องเทคนิคเนี่ยมัน หาคำตอบคิดว่าไม่ยาก นะครับ แต่เพราะมันเป็นคำตอบในเชิงประเมินได้ว่าคุ้มไม่คุ้มอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราจะ
นะแต่ว่าการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงจริงๆมันมี อย่างที่อาจารย์สุวิชัยพูดว่ามันมีบริบทของนอกจากประเทศแล้วมันมีเรื่องของภูมิภาคมีอะไรซึ่งกว้าง ซึ่งอันเนี้ยหมายความว่าวิศวกรนะถ้าถามผมวิศวกรเราไม่ค่อยถูกสอนให้มองตรงนี้เท่าไหร่
ก็คือผมมองว่าถ้าเรา ส่งเสริมเรื่องการใช้มากนะครับเราสามารถใช้เทคด้านอุตสาหการเนี่ยเข้ามาผลิตครั้งมากๆด้วยวัสดุที่ไม่จำเป็นต้องดีนักเราสามารถ drop ต้นทุนลงมาได้ค่อนข้างเยอะครับ
ครับผมเรียนเชิญครับ ครับเชิญ
ดิฉันมี สองคำถาม
ครับ
ว่าเรื่องที่พูดเรื่อง บอกว่าเคยทราบมาว่าเราควรจะ เก็บกักน้ำไปใช้เองให้โดยเฉพาะ ได้ ถ้าเป็นเรื่องขัดแย้งกันต่างระหว่างประเทศที่มีคนพูดบอกว่าเราไม่สามารถจะเก็บกักน้ำไว้ในประเทศเราโดยไม่ปล่อยลงแม่โขงหรือแม่น้ำนานาชาติ คือหมายความว่ามีทั้งแม่น้ำอิงแล้วก็แม่น้ำสงครามหรือแม่น้ำอูอะไรที่ว่าไปไม่ให้ปล่อยลงทะเลหรือปล่อยลงแม่น้ำอะไรนะคะในเรื่องปัญหาเนี่ยเราทำได้ไหมหมายความว่าเราต้องเอาไว้ใช้ในประเทศเรานะคะเป็นน้ำเขื่อนทำอ่างเก็บน้ำทำแดมอะไรก็แล้วแต่นะ เรื่องประการที่สองก็คือว่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าภาคที่แล้วนะที่ฝั่งลาวเนี่ยเป็นการที่ทำเขื่อนลาวที่ได้รับความช่วยเหลือจากเกาหลีทีนี้ตรงข้ามกับของลาวที่มันซื้อน้ำเข้าไปแล้วก็มาแต่ของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วน แต่ว่าถ้าพอถมตรงนี้แล้วมันไม่เกิดตรงนี้มันอาจจะไปมีผลกระทบที่อื่นก็ได้ใช่ไหมคะได้มีการศึกษาเรื่องนี้ไว้หรือเปล่าเพราะอย่างที่ อะไรมาม่าตาพุทธอะไรที่ทำถมทะเลนะมันก็ไปเกิดที่ไกลเลยใช่ไหมเรื่องนี้นะคะที่น่าสนใจเพราะว่าเราจบมาทางเรื่องของน้ำเนี่ยอยากจะตอบ
เรื่องนี้ผมตอบในเรื่องกติกาก่อนนะเผอิญไม่ น่าเสียดายคือจริงๆเรื่องของข้อตกลงแม่น้ำโขงเนี่ยความตั้งใจเดิมต้องการให้เจ้าหน้าที่ทางกรมน้ำเป็นคนอธิบายนะฮะผมขออนุญาตในฐานะที่อยู่ในกรรมการอธิบายตรงนี้ที่ก็ได้ มันมีประเด็น2ประเด็นนะครับจริงๆประเด็นเวลาในข้อตกลงแม่น้ำโขงเนี่ย มันมีมิติของเวลาแล้วก็มิติสถานที่ในเรื่องการใช้น้ำนะ สิทธิ์ในการใช้น้ำทุกประเทศมีสิทธิ์ 100% เหมือนกันหมด นะเพราะอันนี้เป็นอธิปไตยของประเทศ นะของรัฐริมน้ำมีสิทธิ์ดึงแต่ว่าสิทธิ์ต้องมาคู่กับหน้าที่ หน้าที่ที่ว่าก็คือหน้าที่ของการรักษา น้ำหรือลำน้ำเนี่ยให้มันเอื้อประโยชน์หรือสมประโยชน์ของทุกๆคนที่อยู่เป็นรัฐริมน้ำอันนี้ถึงไม่มีข้อตกลงที่เป็นนั้นก็มีกติกาเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติสากลระหว่างประเทศอยู่ นะครับงั้นข้อตกลงแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นกรอบกว้างๆที่พูดอธิบายพวกนี้ไว้แต่ไม่ได้มีบอกว่ากำหนดเท่านั้นเท่านี้เพราะว่าถือว่าเรื่องสิทธิ์ในการใช้น้ำทุกคนมีสิทธิ์ นะเพียงแต่ว่ามีกำหนดข้อกำหนดเพิ่มเติมว่า ถ้าใครทำอะไรบนลำน้ำสายหลัก ในเวลาไหนด้วยนะฮะถ้าในฤดูน้ำน้ำเยอะแยะใครจะดึงน้ำไปเนี่ยในข้อตกลงแม่น้ำโขงบอกเชิญคุณเอาไปเลยถ้าว่าไปแล้วนะฮะเพราะน้ำมันเยอะเหลือเกินแต่ถ้าช่วงหน้าแล้งนะฮะมีกติกาว่าต้องมีการ หารือ นะฮะคือแต่จริงๆอะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะในข้อตกลงแม่น้ำโขงบอกว่ามี3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1เรียกว่าขั้นตอน notification แปลเป็นไทยก็เรื่องของการแจ้งกัน นะผมจะทำอย่างนี้ผมจะทำอย่างนี้ก็บอกกันเท่านั้นเหมือนกับเพื่อนบ้านเนี่ยบอกฉันจะจัดงานวัดเอ้ยไม่ใช่งานบวช นะฮะโทษทีนะจัดงานบวชเนี่ยเสียงดังหน่อยนะ2วัน2คืน3วัน3คืนอะไรเงี้ยก็เป็นที่รับกันได้อะไรแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเรื่อง notification นะ แล้วก็มีกติกาบอกว่าถ้าทำบนลำน้ำสายหลักในหน้าแล้ง นะฮะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบก็ต้องมีเรื่องของ consultation เรื่องของการปรึกษาหารือแล้วก็แจ้งข้อมูลมากขึ้นเพื่อให้เกิดข้อตกลงอะไรบางอย่าง นะครับแล้วก็มีกติกาว่าถ้าจะดึงน้ำเนี่ยผันน้ำข้ามออกไปนอกลุ่มไป ก็จะมีกติกาซึ่งต้องคุยมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปก็คือว่าหลักการในการใช้น้ำของแม่น้ำโขงนี้คือ ทุกคนมีสิทธิ์ครับ เพียงแต่ว่าในขั้นตอนในการทำเนี่ยถ้าเราขึ้นอยู่กับฤดูกาลขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราทำนะถ้าเป็นลำน้ำสาขาในประเทศก็เหมือนเพราะฉะนั้นจีนเขาถึงบอกว่าเขามองว่าแม่น้ำโขงส่วนบนที่เขาเรียกล้านช้างเนี่ยอยู่ในประเทศเขาเขาไม่ได้เป็นสมาชิกเขาก็ใช้หลักการสากลว่าเขามีสิทธิ์ในการใช้น้ำของเขานะการใช้น้ำของเขาหลักสากลใช้คำว่าไงใช้คำว่า อย่างเป็นธรรมและก็สมเหตุสมผล นะจีนบอกว่าผมกั้นเขื่อนเก็บน้ำผลิตไฟฟ้านะพลังงานที่เกิดขึ้นเอาไปพัฒนาตะวันตกนะตามนโยบายมุ่งตะวันตกของจีนเขาไม่ได้เอาพลังงานไปทิ้งไปขว้างที่ไหนเพราะฉะนั้นเขามีความชอบธรรมสมเหตุสมผลในการที่จะดึงน้ำเขา นะคนอื่นเข้าไปว่าเขาไม่ได้ นะอันนี้คือหลักการการใช้น้ำนะครับคราวนี้กลับไปเมื่อกี้เรื่องของตลิ่งอันนี้ก็คือภาพที่ผมอยากพยายามฉายขึ้นมาให้เห็นนะฮะผมพยายามจะถามว่าเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการก็ดีหรือว่า เวลาไปที่หนองคายก็พยายามถามนะว่าคนที่ศรีเชียงใหม่เห็นไหมว่าฝั่งนู้นเขากำลังทำอะไรขณะนี้ถ้าถามผมก็คือยังไม่ เหมือนกับพวกเราเองเราก็ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆก็อยากจะเป็นส่งสัญญาณเตือนหรือส่งภาพเตือนให้เห็นว่า อนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะเมื่อฝั่งลาวเขาทำซึ่งเขาทำยาวนะประเด็นก็คือเขาทำยาวตลอดช่วงเลยเป็น10 กิโลเลย นะฮะเพราะว่าฝั่งนั้นก็คือเมืองเวียงจันทร์นะตลอดแนวของเราเนี่ยเรามีอยู่แล้ว นะครับศรีเชียงใหม่มีอยู่แล้วแต่เป็นสั้นๆเฉพาะตรงหน้าที่ว่าการตรงร้านอาหารตรงอะไรถ้าเราไปนั่งเนี่ยพอสุดนี่ก็หมดแล้วพอเลยลงสูบน้ำของประปาเนี่ยเราก็หมดแล้วนะฮะไอการป้องกันตลิ่งเราก็ไม่มีแล้วในอนาคตนะฮะท้ายด้านนั้นนะฮะ ช่วงนั้นที่จะมาทางสะพานเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็จะเกิดการกัดเซาะนะครับเพราะน้ำก็จะวิ่งกลับไป ปะทะฝั่งลาวแล้วกัดไม่ได้ก็จะข้ามมากัดฝั่งไทยเพราะมันจะเป็นคุ้งเข้าพอดี นะฮะในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าจะต้องมีผลกระทบแต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็ต้องขอบคุณวิศวกรลาวกับเกาหลี ที่เขาออกแบบเป็นระบบที่มันยุบได้เขาไม่ได้ออกแบบระบบแข็งแบบเรา นะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ผมก็จะไม่ทราบว่าเพราะเขาพิจารณาหรือเปล่าหรือว่าเพราะเรื่องลงทุนผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าดูจากแบบแล้วเนี่ยเราก็ยังขอบใจเขาในใจเรานะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแบบที่เราทำ
เขาฉลาดกว่าค่ะอาจารย์
ก็เขาอาจจะมีมิติของความเป็นนะอะไรที่ไม่ใช่วิศวกร นะ หมายความว่าวิศวกรเขาเนี่ยมีความเป็นวิศวกร ในเชิงสังคมในเชิงอะไรมากกว่าของเราเพราะฉะนั้นเขาจะมองอะไรที่มันนิ่งกว่าเพราะของเราเขาเรียกเป็น hard structure ของเขาเนี่ยเป็น soft structure
ขออนุญาตนิดนึงนะคะดิฉันชอบสิ่งที่พูดนะคะ เพราะว่ามีประเด็นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ตัวดิฉันเองเนี่ยเคยเขียนเรื่อง The Beach are Disappearing in Thailand because of Engineering Hard Structure นะคะถ้าพี่ท่านอยากได้นะคะ ยินดีจะให้ค่ะ เพราะว่าจะเห็นว่าขนาดในแม่น้ำซึ่ง one flow เนี่ยนะยังเกิดอย่างนี้นะ ถ้าในทะเลเนี่ยโหสามมิตินะคะ disaster มันจะมากแค่ไหนนะคะซึ่ง เพิ่งจะ ประชุมไปเนี่ยนะคะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายให้ฟังปัญหาเรื่องนี้ ก็ไม่อยากจะเกรงมาก
ใครสนใจนะอาจารย์อักษรสุดาจริงๆเดี๋ยวผมมีเบอร์อาจารย์อยู่หนึ่งเนี่ยประสานผมได้
ขออนุญาต คือดิฉันเคยเขียน report เรื่อง hydrology and climatology of Southeast Asia นะคะอยากจะมอบให้อาจารย์ดิฉันมีคอมเมนต์นิดหน่อยว่าตอนแรกๆที่อาจารย์เอา Data เห็นบอกว่าของกรมทรัพยากรน้ำนะคะ กรมทรัพยากรน้ำนี่เพิ่งตั้งไม่กี่ปีนะคะ Data ส่วนใหญ่นี่ปกติดิฉันจะโทรศัพท์ไปขอจากกรมชลประทานทั้งนั้นนะคะ ค่ะ ก็เพราะว่าเขาตั้งมาตั้งนานนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง acknowledge เขาหน่อย และ Data ที่อาจารย์ใช้ส่วนแรกมันจะเห็นว่าเป็น ระดับน้ำเท่านั้นนะคะดิฉันคิดว่าคือในความเห็น
ครับ
ส่วนตัวนะคะว่าระดับน้ำนี่มันไม่ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Data ที่ดิฉันชอบใช้ก็คือ discharge หรือว่า run off นะคะ ซึ่งมันจะบอกหลายอย่างมากกว่า แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะคอมเมนต์อาจารย์คือเกี่ยวกับพวกที่บอกว่าเกี่ยวกับพวกไทฟูนอะไรพวกนี้นะคะ คือมี Database วันหลังจะมอบให้อาจารย์ อาจารย์สามารถจะเอา Data พวกนี้ซึ่งเป็น real data storm track นะคะ แต่ละปีเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์สามารถเอามาวิเคราะห์ได้ว่า ปีนี้มีไต้ฝุ่นกี่ลูกอะไรเงี้ยนะคะ ที่จะมีอิทธิพล ต่อ น้ำฝน แล้วก็มีอะไรอีกก่อนที่จะ คืออย่างเรื่องที่เรียกว่า จากประสบการณ์ที่ดิฉันเพิ่งกลับจากลาวเนี่ยนะคะ เห็นว่าแม้แต่คนลาวยังพูดเลยว่าปีนี้เนี่ยนะคะรุนแรงมากเลย คือน้ำแล้งมากๆ แล้วก็ เขายังบอกเลยบอกว่าเรือที่ส่ง ถ้าคุณไปเชียงแสนจะเห็นว่ามีเรือจากจีนใช่ไหมคะ เอาผลไม้มาส่งก็เลยจะไปซื้อกันเนี่ยตุกๆนั่นนะคะ ก็บอกว่ามีช่วงหนึ่งเดินไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นทางจีนก็ต้องปล่อยน้ำลงมา แสดงว่านี่มันเป็นอิทธิพลของการระดับน้ำเขื่อนจากจีนนะคะที่ปล่อยออกมา ไม่ใช่ว่าอิทธิพลของ อย่างที่บอกฝนหรืออะไรต่ออะไรพวกนั้น เพราะฉะนั้นดิฉันว่าจีนนี้มีส่วนอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เกิด ความแห้งแล้งนะคะ ซึ่งเขาจะเถียงไม่ได้เลย แต่จะมากหรือน้อยแค่ไหนนี่ดิฉันก็ไม่ได้ทำการวิเคราะห์แบบอาจารย์นะคะ ก็ไม่สามารถจะตอบได้
ขออนุญาตเคลียร์นิดนึงคือจริงๆผมไม่ได้นะฮะ คือที่มานำเสนอเนี่ยนะครับพยายามจะบอกให้เห็นว่า ข้อมูลที่เรานำออกสู่สาธารณชนเนี่ยนะฮะมันไม่ครบนะเห็นด้วยนะฮะเพราะจริงๆเราพูดเรื่องระดับอย่างเดียวไม่ได้ นะครับเราต้องดูเรื่องปริมาณแต่จะชี้ให้เห็นนะว่าขณะนี้สมมุติว่าเข้าเว็บไซต์ของกรมน้ำไปเนี่ยมันจะเห็นแต่เรื่องระดับ นะฮะมันไม่ได้เห็นมิติของการวิเคราะห์ต่อ นะฮะ จะพูดว่า
อาจารย์ไม่วิเคราะห์เองไหมคะ
ก็ตรงนี้ ในส่วนตัวนะครับสมัยที่ทำกับกรรมาธิการแม่น้ำโขงก็มีการวิเคราะห์นะฮะแต่ดูเหมือนว่าปัจจุบันเนี่ยมันหยุดในการวิเคราะห์พวกนี้ไปผมก็ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุอะไร นะครับเพราะจริงๆเนี่ย ในจังหวัดที่เคยไปทำเนี่ยเราจะมีการทำรายงานรายงานประจำปีด้านอุทกวิทยา นะครับจะมีการวิเคราะห์ถ้าจะมี รายงานอยู่นะฮะแต่ปีหลังๆเนี่ยดูเหมือนว่าสิ่งที่ทำกันอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยครบนะครับอันนั้นประเด็นที่1แล้วประเด็นที่2อย่างที่บอกนะฮะถ้าเป็นข้อมูลของตัว น้ำของแม่น้ำโขงข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่อยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำจริงๆกรมทรัพยากรน้ำก็รับช่วงมานะครับ รับช่วงมาจากกรมพัฒนาส่งเสริมพลังงานซึ่งเป็นผู้แทนเก่าตอนหลังจากมีการปฏิรูปเนี่ยนะครับคราวนี้ข้อมูลหลักของกรมทรัพยากรน้ำจะมีในส่วนที่เป็นลำน้ำหลักนะครับข้อมูลของกรมชลประทานเท่าที่มีจะเป็นลำน้ำสาขา นะเพราะฉะนั้นคำถามที่เรากำลังพูดกันตรงนี้ก็คือเวลาเราพูดน้ำโขงเนี่ยเราพูดน้ำโขงลำน้ำหลักหรือน้ำโขงสาขาด้วย ผมก็กำลังพยายามจะบอกว่าเวลาเราพูดแล้งเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นทั้งสองส่วนแต่ถ้าเราพูดว่าลำน้ำโขงบนลำน้ำหลักเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดอยู่พวกเรากันเองไม่ได้มันต้องไปพูดกับลาวต้องพูดกับจีน ใช่ไหมฮะปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือการวิเคราะห์ที่พยายามจะทำเนี่ยถ้าจีนไม่ให้ข้อมูลมาเนี่ยมันก็จบเหมือนกัน <laughs> ว่าเราวิเคราะห์อะไรไม่ได้ นะครับอันนี้ประเด็นก็ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือว่า เคยมีข้อเสนอให้ไปตั้งสถานีวัดตรงจุดออก นะเมื่อสิ้นสุด พรมแดนจีนเนี่ยตอนที่น้ำเริ่มเข้าลาวนะครับเคยมีข้อเสนอตั้งแต่ปี 2002 นะให้ตั้งหนึ่งสถานีเลยเพื่อจะวัดนะจะได้ไม่ต้องไปนั่งโวยวายว่าจีนเขานะฮะว่าน้ำลงมาเท่าไหร่นะครับตำแหน่งที่ตั้งตรงนั้นเป็นของอยู่ในพื้นที่ของลาว นะครับลาวเองไม่มีงบประมาณ นะครับก็ขอให้กรรมาธิการแม่น้ำโขงเป็นคนติดตั้งกรรมาธิการแม่น้ำโขงอย่างที่อาจารย์สุริชัยพูดเล่าให้ฟัง มันก็ไม่ได้เป็นองค์กรที่ไม่มีรายได้ก็รับบริจาคหรือรับความช่วยเหลือ นะฮะเพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีประเทศ ที่จะให้ความช่วยเหลือในการทำพวกนี้เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่เกิด นะครับและอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยลาวเองผลกระทบเขาเนี่ยน้อยกว่าเราไงครับ เพราะฉะนั้น นะ
ฉันว่าเยอะนะมากกว่าเราเพราะว่า น้ำที่ผ่านแม่น้ำโขงที่ผ่านลาวมากกว่าไทยนะคะ
แต่เขามีน้ำจากธรรมชาติมากกว่าเราไงครับแล้วก็สองเนี่ยการตั้งถิ่นฐานเขาเนี่ยมันไม่ได้มากเหมือนอย่างเราเพราะคนเขาน้อย นะฮะเพราะฉะนั้นการเราจะเห็นได้ว่านะตลอดเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็พยายามเช็คพวกนี้เข้าหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์ นะฮะหรือว่าเขมรอะไรพวกนี้มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะฮะที่ร้องว่าเรื่องแล้งตอนนี้ ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยขณะนี้เวียดนามเองจะพูดตามปกติอยู่แล้วทุกปีเขาจะพูดเรื่องนี้ นะครับแต่ถ้าดูข้อมูลเนี่ยภาวะแล้งก็ยังไม่เกิดนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นี่นะฮะกำปงจามเนี่ยยังไม่มีสภาพที่บอกว่าจะพูดว่าแล้งเพราะฉะนั้น จะด้วยการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขมรยังไม่ได้พูดเลยนะฮะเรื่องแล้ง นะครับมีแต่เราเท่านั้นเองที่พูดว่าเรื่องแล้ง
ไม่ใช่ อะไรภูมิประเทศนะคะอย่างอีสานมันเป็นแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้มันถึงพูดยากว่าบางทีเนี่ยมันมีเรื่องภูมิประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะฝนก็ต้องตกที่เขมรแต่น้ำก็ไหลลงจากข้างบนลงไปจากลาวจากไทย นะฮะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ โควิดนะครับ คือ อันนี้คือสังคมไทยนะครับ เราสับสนมากเพราะว่า เรามักจะเอาความเห็นมา